สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับผม ตื่นกันหรือยังเอ่ยเป็นยังไงบ้างครับเช้านี้นะครับเมื่อวานนี้ฝนตก ช่วงเวลาเกือบที่จะเย็นๆแล้วนะครับที่ขามทะเลสอโคราช ช่วงเช้าวันนี้ แดดจัดจ้าน ปกติครับ ทำงานได้ปกติ นี่คือเขาเรียกว่ายุคปัจจุบันนี้นะ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเวลาฝนตกเนี่ยมันจะต้องตก3วัน4วันใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตกชั่วโมง2ชั่วโมงพอเช้าวันถัดไป เป็นเรื่องปกติ นะครับสวัสดีครับคุณเต้นะครับสวัสดีครับคุณพรศักดิ์นะครับ5สิ่ง ที่มือใหม่ยังไม่ต้องทำระหว่างหาที่ดิน โฟกัสในเรื่องของเงินทุนล้วนๆโฟกัสเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องเงินล้วนๆ5สิ่งที่มือใหม่ยังไม่ต้องทำระหว่างหาที่ดิน เราโอนหลังแรกอาทิตย์นี้เย้ฉลองฉลองนะครับห้ามลืมนะ เราจะต้องเขาเรียกว่ามีแรงผลักมีรางวัลมีแรงขับเคลื่อน ทุกๆเขาเรียกว่าทุกๆความสำเร็จไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่คุณจะต้องให้รางวัลตัวเอง ให้รางวัลตัวเองฉลอง บางคนอาจจะชอบทำบุญก็ได้นะครับบางคนอาจจะชอบอะไรล่ะช่วยเหลือคนอื่นบางคนอาจจะ ซื้อของสะสมลงทุนตามสเต็ปของเราแล้วแต่มันเหมือนเป็นการให้รางวัลตัวเอง เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนต่อไป ช่วงนี้เดินทางไม่สะดวกไม่เป็นไรในใกล้ๆในพื้นที่ อาจจะพอเขาเรียกว่าขยับตัวเคลื่อนตัวได้อยู่เหมือนกัน ห้ามละเลยเป็นอันขาด นะครับห้ามละเลยเป็นอันขาด เขาบอกว่าเป็น รางวัลให้กับตัวเราเองไม่งั้นถ้าเราไปรอรับรางวัลชิ้นใหญ่อีก3ปี5ปี มันไม่มีแรงขับเคลื่อนโอเคครับ5สิ่งที่ยังไม่ต้องทำระหว่างหาที่ดิน ระหว่างหาที่ดินในความหมายคือ ยังไม่ได้ที่ดินออกสำรวจตลาดดูที่ดินเจรจาต่อรองกับเจ้าของที่ดิน โอเคนะ5สิ่งนี้มือใหม่ยังไม่ต้องทำเพราะว่าหลายๆคนบางทีเรียงลำดับความสำคัญยังไม่ถูกและพอขยับตัวปุ๊บ เงินมาทันทีออกจากกระเป๋าทันที แล้วมันเป็นการโฟกัสผิดจุดผิดที่ ก็เลยมาแบ่งปันกันในมุมมองนี้นะครับ5สิ่งที่ยังไม่ต้องทำระหว่างหาที่ดิน สำหรับมือใหม่สร้างบ้านขายโฟกัสในเรื่องของเงินทุนนะครับข้อ1แบบบ้านแพงๆ 3D แพงๆวิดีโอภาพเคลื่อนไหวต่างๆยังไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้น พอถึงเวลาที่เรา ทำการตลาด เราหรือว่าขายก่อนอย่างที่เราพูดเนี่ย ลูกค้าเขาไม่ต้องการดูแบบบ้านเต็มนะ ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะเขาอยากรู้เฉยๆว่าพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ ห้องครัวอยู่ตรงไหนห้องน้ำอยู่ตรงไหนหน้าตาประมาณไหนยังไง 3D สวยไหมหยุดนิ้วไหมหยุดสายตาหรือเปล่า ดังนั้นนะครับสำหรับมือใหม่พอเราสำรวจตลาดพอถึงจุดหนึ่งแล้ว เรารวบรวมข้อมูลแล้วเอามาวิเคราะห์มาสรุปเรารู้แล้วในพื้นที่ที่เราจะลงทุนสมควรจะสร้างบ้านแบบไหนเพื่อตรงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายและเกิดความเร็ว ในการขายความเร็วในการตัดสินใจของลูกค้าต่างๆเราสรุปแบบบ้านออกมาขีดขีดเขียนแปลนพื้นออกมา หาต้นแบบที่สวยงามที่เราชอบ แล้วเราก็ส่งให้ทีมงานที่น่ารักทำ 3D สวยๆ 3,500 เต็มที่คือ 5,000 ลงมา แต่ในจุดที่เราได้สำรวจตลาดเราได้วิเคราะห์พื้นที่แล้วนะไม่ใช่อยู่ปุ๊บอยากที่จะทำ 3D ก็ไปทำเลยเป็นความชอบส่วนตัวไม่ work ไม่โอเค ต้องสำรวจตลาดก่อน 3,500 นะครับ 3,000 ก็ยังมีเลย สวยๆได้มา 3-5 รูป สร้างเพจสร้างคอนเทนต์ทำรูปหน้าปกโพสต์ลงไปที่สวยโอ้โห หยุดนิ้วคนดู โอเคนะไม่ต้องไปให้เขาเขียนแบบแพงๆวิศวกรสถาปนิกอันดับหนึ่งของประเทศไทยเอามาเลยจัดเต็มเลยนะครับบริษัทใหญ่ๆจัดเต็มเขาจะมีแพ็กเกจของเขานะ เขาจะมีแพ็กเกจของเขา1 2 3 4เขาจะมีใบเสนอราคามาเลย1 50,000 บาทนี่ได้อะไรบ้าง 2 35,000ได้อะไรบ้าง3 25,000ได้อะไรบ้าง บางคนเป็นแสนก็มีครับ บางท่านเป็นแสนก็มี มันเหมาะสมสำหรับมือใหม่ที่บอกว่าตัวเองยังไม่มีทุนยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่รู้จะไปยังไงต่อเลยหรือเปล่าล่ะครับมันไม่เหมาะสมแน่นอนบางคนถึงขั้นที่ยังไม่ได้สำรวจตลาดเลยด้วยซ้ำไป แล้วอย่าเผลอเป็นอันขาดไม่ว่าเราจะมีทีมงานวิศวกรสถาปนิกบริษัทองค์กรต่างๆที่เขาเก่งในเรื่องพวกนี้ ห้ามลืมกฎของการใช้ชีวิตโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้ทุกคนที่เข้ามาหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างจำไว้ห้ามเชื่อใครตั้งแต่แรก ฮัลโหลพี่สวัสดีครับพอดีเห็นพี่โพสต์ลงใน Facebook ว่าจะสร้างบ้านขายใช่ไหมพี่ ไม่รู้ว่าได้เขียนแบบหรือยัง มี 3D สวยหรือยังรูปที่พี่โพสต์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มี BOQ ต่างๆนานาหรือยังกระบวนการขั้นตอนการยื่นขออนุญาตต่างๆพี่รู้เข้าใจไหม ทางผมดำเนินการได้บริษัทผมทำพี่ เท่าไรล่ะก็ไม่แพงหรอกพี่ปกติประมาณ100,000ปกติประมาณ100,000แต่ว่าพอดีเรารู้จักการสนิทสนมกันผมจัดให้พี่ 50,000 บาท จากแสนมา 50,000 แล้วก็รู้สึกว่ามันถูกใช่ไหม <laughs> แต่มันเกินความจำเป็นสำหรับการเริ่มต้น เข้าใจไหม สิ่งที่เราทำเราตัดสินใจเป็นเจ้าของโครงการชีวิตแบบเก่าเราไม่เอาแล้วโคตรเบื่อแล้วเราสำรวจตลาด ดูที่ดินดูโครงการอื่นๆดูกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายโทรศัพท์หาเจ้าของที่ดินเจรจาต่อรองหาข้อมูล นะครับดูโครงการอื่นๆเพื่อรู้ว่ากลุ่มลูกค้าของเขาคือใครเขาขายดีขนาดไหนโปรโมชั่นต่างๆเป็นยังไงจุดเด่นจุดด้อยเอามาวิเคราะห์เอามาสรุป จากข้อมูลเราสรุปแบบบ้านที่เราจะสร้างเพื่อตรงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเรา พอถึงจุดหนึ่งเราสรุปแบบบ้านของเราแล้วเราก็ให้เขาเขียน 3D จากแปลนพื้นที่เราขีดเขียนเองนี่แหละ หรือว่าท่านใดที่ยังมองไม่ออกว่าแปลนพื้นแบบไหนมันเหมาะสมการใช้งานฟังก์ชันใช้ต่างๆส่งมาปรึกษากันได้ทีมงานที่น่ารักของเรา และเราสามารถมีรูปต้นแบบนะรูป 3D สวยต้นแบบแต่ห้ามเอาของเขาไปโปรโมทเอาไป present ไปนำเสนอต่างๆนะห้ามนะ อาจจะมีการแชร์แล้วให้เครดิตได้แต่ห้ามเพื่อการค้าและหวังผลกำไรเป็นขาดมีปัญหาเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ และบางครั้งเราเผลอเราลืมเขาบอกว่าฟรีฟรีแต่ไปมามันไม่รู้เอาของใครมาฟรี เกิดมาตลบหลังก็มีเหมือนกันนะครับ ห้ามเป็นขาดและฝากสำหรับพวกเพจพวกออนไลน์พวก เว็บไซต์ต่างๆที่บอกว่าแจกรูปฟรีหรือว่าราคาถูก ต้องดูแหล่งที่มาที่ไปให้ดี บางคนขายได้ 3,000 ขายได้ 5,000 ขายได้ 10,000 เขาก็ปิดเพจนี้แล้ว ไม่รู้ไปเอารูปใครมาเกิดปัญหามามากมายมหาศาล เราสามารถเอาต้นแบบได้ว่าไปดูให้ทีมงาน 3D ด้วยอยากได้สวยๆแบบนี้แล้วให้ปรับเปลี่ยนแต่งเป็นหน้าตาของเราเป็นเวอร์ชั่นของเรา เท่กว่าครับ เท่กว่าแล้วสะใจกว่า แล้วเขาเรียกว่าทำการตลาด present นำเสนอทำคอนเทนต์แบบมีความสุขด้วย ย้อนกลับมาที่การเริ่มต้นของเรา แบบบ้านแพงๆโอ้โหนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเยอะแยะมากมาย3D สวยๆวิดีโอสั้นๆภาพเคลื่อนไหวต่างๆแพงๆยังไม่เหมาะสำหรับการเริ่มต้น ระหว่างที่เราหาที่ดินอยู่ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น อย่าว่าถึงระหว่างที่หาที่ดินเลยขนาดทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ว่าไปทำแบบแพงๆหรือว่าจ้างเขาทำ 3D แบบหรูๆอะไรมากมายขนาดนั้นนะ ทีมงานที่น่ารักของเราจัดให้สวยมากๆ 3,500 คุณพรศักดิ์ยังจัดแค่ 3,000 สวยมากๆโอเคไหมครับ แค่นี้เพียงพอแล้วห้ามเผลอห้ามลืมเป็นอันขาดห้ามลืมกฎของการใช้ชีวิต อาจจะสนิทสนมกันแล้วก็โดนฟันไป 30,000 50,000 มีมาแล้วครับ ทำเสร็จแล้วไม่รู้จะไปไงต่ออ้าวแบบเสร็จแล้ว 3D เสร็จแล้ววิดีโอสั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วไปไงต่อวะทีนี้ เลวร้ายมากยิ่งกว่านั้นคือหลายๆท่านยังไม่รู้เลยว่าลูกค้าของเราคือใคร เขาจัด2ชั้นมาให้ BQ จัดไปเลยสร้างไป3ล้าน5ล้าน จัดหนักจัดเต็มโอ้โหสวยมากๆแต่ไม่รู้ว่าลูกค้าคือใคร เราอย่าลืมนะ คนที่เขาเขียน 3D ทีมงานที่เรารู้จักเพื่อนๆน้องๆของเรา บริษัทต่างๆที่เขาเขียนเขาไม่ได้มาทำการตลาดร่วมกับเราเขาไม่ใช่เจ้าของโครงการเขาไม่สนใจว่าคุณจะขายได้หรือไม่ได้เขาสนใจเพียงแค่ว่าเขาขายให้คุณได้ จบ อ้าวก็มาเป็นชีวิตของคุณเนี่ยก็มาเป็นทุนของคุณเนี่ยก็มันเป็นโปรเจกต์ของคุณเนี่ย คุณไม่รอบคอบเองนี่ถ้าว่ากันแบบสั้นๆนะ ดังนั้นพึงระมัดระวังเรื่องนี้ และสำหรับการหาและสำหรับการเริ่มต้นและระหว่างหาที่ดินยังไม่จำเป็น โอเคนะครับ 3D 3,000 3,500 ที่สวยมากมายมหาศาล <coughs> ข้อ2วันนี้เช้านี้เราคุยกันเป็นที่ว่า5สิ่งที่ยังไม่ต้องทำระหว่างหาที่ดินสำหรับมือใหม่ โฟกัสในเรื่องของเงินนะครับโฟกัสในเรื่องของเงินเพราะสำคัญมากๆหลายๆคนยังไม่เห็นเสาสักต้นเลยหมดไปหลายแสนแล้ว ไม่เอา นะครับข้อ2ระหว่างหาที่ดินห้ามไปกู้เงินใครมาลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นอันขาด ระหว่างที่หาที่ดินสำรวจตลาดดูโครงการอื่นๆดูกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย บางคนไปดูที่2แปลง ดิ้นรนหาเงินแล้ว กู้หนี้ยืมสินแล้วแปลงสินทรัพย์เป็นทุนแล้ว ยังไม่รู้เลยว่า step ขั้นตอนจะไปยังไงต่อ แปลนพื้นก็ยังไม่มีเลยเว้ยหน้าตาบ้านที่เราจะสร้างเป็นแบบไหน โอเคเว้ย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราให้ความสำคัญกับเงินมากจนเกินไป เราคิดตลอดว่าเราไม่มีเงินเราไม่มีเงินเราไม่มีทุนเราจะต้องมีทุนก่อนที่เราถึงจะเริ่มต้นสร้างได้ถึงจะเริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ เราโฟกัสผิดจุดผิดที่ ผมบอกแล้วใช่ไหม การที่เราเริ่มต้น โดยที่เรามีวิกฤตชีวิตมีภาระหนี้สินยังไม่สะดวกเรื่องเงินทุนแหละเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันทำให้เราเค้นศักยภาพของตัวเราเองออกมา มันทำให้เราเค้นศักยภาพของตัวเราเองออกมา แล้วพอถึงจุดหนึ่ง เราจะหาหนทางครับจำได้ไหมที่ผมบอกพอถึงจุดหนึ่งเราจะหาหนทาง มีเพจมีคอนเทนต์มี 3D มีการบูตโฆษณายิงโฆษณา300 500มีลูกค้าติดต่อสอบถามมาตรวจสอบศักยภาพไปต่อได้รับเงินจอง เราจะอยู่เฉยได้ไหมล่ะทีนี้ อยู่เฉยๆไม่ได้แล้วเมื่อมีลูกค้าติดต่อสอบถามมาเมื่อมีคนจองมาเนี่ยอยู่เฉยไม่ได้แล้วหาหนทางสิครับ แหล่งเงินทุนจากไหนเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุน step ไหนต่อดี พอถึงขั้นนั้นแล้ว มันเป็นหนทางมันเป็นวิธีการที่ผ่านกระบวนการ1 2 3 4มาแล้ว เห็นไหมแต่ว่าไม่ใช่อยู่ปุ๊บอยากที่จะสร้างบ้านขาย ระหว่างหาที่ดินเพิ่งหาได้2แปลงไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาแล้ว กู้เงินมาทำ 3D สักหน่อยนะสักหมื่นสองหมื่น วิศวกรเขียนแบบอีกเหรอเอา50,000จัดไป เฮ้ยเขาบอกว่าเราจะต้องขึ้นป้ายตามถนนหนทางทั่วๆไปด้วยเนี่ยเอาจัดไปอีกสัก50,000เขาบอกว่าต้องยิงโฆษณานะยุคนี้ต้องยิงโฆษณา ยิงโฆษณาไปอีก10,000โดยรวมยังไม่รู้เลยว่าลูกค้าคือใครจะไปยังไงต่อเพิ่งเจรจาที่ดินได้2แปลง บางคนไปตีความหมาย ผิดพลาดโค้ชบอกว่าเราสามารถขายเราสามารถทำการตลาดได้ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้มีที่ดินนี่ แต่คุณยังไม่ได้ผ่านสเต็ปขั้นตอนไงว่าลูกค้าของคุณคือใคร และเราก็ไป เขาเรียกว่าหลงประเด็น แล้วก็ไปกู้หนี้ยืมสินเอาเงินมาทำอย่างอื่นเยอะแยะมากมาย ยังก่อนนะครับยังก่อนนะระหว่างหาที่ดินอยากให้ทุกๆคนได้เข้าใจตัวเองก่อนได้พัฒนาตัวเองก่อนได้รู้ก่อนว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร ได้เข็นศักยภาพก่อน นี่คือคีย์ของมัน นะครับ ข้อ2อย่าเพิ่งไปกู้หนี้ยืมสินอย่าเพิ่งไปกู้เงินใครมานะครับข้อ3ค่าที่ปรึกษาแพงๆพักไว้ก่อนครับเอาไว้ก่อนครับ และคำถามลึกลงไปอีกคนที่คุณปรึกษา คนที่คุณฝากความหวัง ฝากเรื่องราวต่างๆฝากปัญหาต่างๆเนี่ย เขามาสายไหน เขาทำอะไรมาเขามีความรู้ความชำนาญในด้านนั้นๆจริงหรือเปล่าเขามีผลลัพธ์ในด้านที่คุณต้องการจริงหรือเปล่า น้องวัดสวัสดีตอนเช้าคร
สวัสดีคัรับ
บ กินข้าวหรือยังครับ
เห็นพ่อมาเมื่อกี้ครับ
เร็วจังกินกับอะไรวันนี้
กับไข่ม้วน
ไข่ม้วนเย้โอเคขอบคุณมากครับผมได้เจอกันครับ ข้อ3ค่าที่ปรึกษาแพงๆ สวัสดีครับน้องแนท โอเคเดี๋ยวสักพักพี่ออกไป ครับสวัสดีครับ ค่าที่ปรึกษาแพงๆเอาไว้ก่อน โอเคไหมครับ และอย่าเชื่อใครตั้งแต่แรกอย่างที่บอกบางคนปุ๊บเพราะอยากจะสร้างบ้านตอนนี้กำลังหาที่ดินอยู่ หาข้อมูลในโลกออนไลน์เลยในสื่อเดี๋ยวนี้มันเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ รับปรึกษาตลอดเส้นทางของการเดินทางปิดโปรเจกต์ หลังละ 100,000 บาท โปรเจกต์นี้ นะครับ6หลังโดนไป 600,000 บาท มีครับทำไมจะไม่มี มีบางคนคิดรายเดือนได้ซ้ำไป แถมยังไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรเลย เอาไว้ก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ทุกๆคนระหว่างหาที่ดินเรื่องนี้ยังไม่จำเป็นต้องไปจ่ายอะไรมากมาย แต่พอถึงจุดหนึ่งเราก็มาพิจารณาดูตามความเหมาะสม <coughs> ผมถึงบอกไงการที่เรามี connection การที่เรามีทีมงาน เหมือนอย่างเราคุยกันอยู่ตอนนี้ โคตรประหยัดสุดๆ <laughs> ผมบอกไว้เลยทีมงานทุกๆคน นะครับที่มีโอกาสได้มาเรียนออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ต่างๆหรือว่าแม้แต่ FC ติดตามกันเกินคุ้ม เกินคุ้ม หาที่ไหนไม่ได้แล้ว แล้วที่สำคัญคือเจอของจริงอ่ะ ใช่ไหมล่ะ บางคนไปปรึกษาเป็นแสนไม่ได้อะไรกลับมานะ มีเยอะแยะมากมาย แต่สำหรับมือใหม่ระหว่างหาที่ดิน ค่าที่ปรึกษาแพงๆอะไรพวกนี้เอาไว้ก่อนครับยังไม่จำเป็น โอเคนะมีอะไรปรึกษาหารือกันได้093 329 6737 093 329 6737 หรือว่า ID Line EJ Home 909 ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก EJ Home 909 EJ ที่ย่อมาจาก Enjoy นะครับแต่เป็นพิมพ์เล็กนะ EJ Home 909 Home ที่แปลว่าบ้าน EJ Home 909 สอบถามหารือกันได้ อยากให้ทุกๆคนได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะผมเชื่อว่าทุกๆคนที่มีโอกาสได้ติดตามผมมีโอกาสได้แวะเวียนมาทักทายพูดคุยกันโดยเฉพาะเช้าๆนี้ คือคนที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่คือคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง นั่นคือสิ่งดีๆที่เราอยากที่จะส่งต่อครับโอเคนะข้อ3อย่าเพิ่งไปเสียค่าที่ปรึกษาเยอะแยะมากมายข้อ4ค่านายหน้า เงินกินเปล่าอะไรพวกนี้ห้าม มีครับมือใหม่เขาเรียกว่าไม่ทันเกม สมัยผมทำโรงแรมทำห้องพักอยู่ผมยังเสียรู้ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย เพราะเราคิดว่าในวันที่เราเจอวิกฤตไงเราคิดว่าโอ้โหแม่พระมาโปรดแล้วต่างๆนายหน้ามาโอ้โหเยอะแยะมากมาย นายหน้ามือใหม่หลายๆคนอยากที่จะคุยกับเจ้าของที่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับอยากที่จะคุยกับเจ้าของที่อยากที่ขอเบอร์โทรเขาเอง มีครับนายหน้าที่อันนี้ไม่ได้เราไม่ได้ว่า ทุกคนนะ เป็นบางคน <laughs> นายหน้าที่ หวังผลประโยชน์โอเค ให้เบอร์โทรศัพท์ได้แต่มีค่าใช้จ่ายนะเพราะเราทำในรูปแบบบริษัทต่างๆนานา เพราะว่าเราไม่อยากให้เจ้านายเรารู้ไม่อยากให้หัวหน้าเรารู้ ขอค่าใช้จ่ายถ้าว่าง่ายๆคือขอค่าปิดปาก 5,000 10,000 บางคนมาดอดเรื่อยๆเรื่อยๆมีครับ มี ค่านายหน้าค่าเงินกินเปล่าอะไรพวกนี้ระหว่างหาที่ดินยังไม่จำเป็นต้องไปเสียไปจ่ายอะไรทั้งสิ้น และกรณีที่เราติดต่อผ่านนายหน้า เงินที่เขาจะให้เขาที่เราจะให้เขาน่ะเขาเรียกว่าเป็นเงินพิเศษ เป็นเงินพิเศษสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆตามที่เราไหวตามที่เราสะดวก ส่วนค่าคอมมิชชั่นต่างๆเขาต้องไปคิดกับเจ้าของที่ เข้าใจไหมต้องคุยกันให้ชัดและเอกสารต่างๆไม่ต้องไปเซ็นอะไรทั้งสิ้นเราไม่ได้มีหน้าที่ไปเซ็นเอกสารอะไรกับนายหน้า ระหว่างที่เราหาที่ดินเนี่ย เขาไปเซ็นกับเจ้าของที่ของเขาเองไปจัดการอะไรของเขาเอง และห้ามมาวุ่นวายอะไรกับเรามากมาย โอเคนะ ถ้าเรามีการมัดจำตามเปอร์เซ็นต์ตามอัตราส่วนคุณก็ไปจัดการไปคุย กับเจ้าของที่แต่ถ้าอยากรู้ข้อมูลอะไรที่เราพอจะบอกได้ว่างวดนี้จ่ายเท่าไหร่ยังไงเราบอกได้ แต่ไม่ใช่ว่าจะมา เขาเรียกว่ามาดอดมากินมาอะไรกับเรามาหาช่องทางนี้ไม่ โอเคนะครับ ค่าใช้จ่ายนี้ประหยัดสุดๆแล้วไม่ปวดหัวด้วยแล้วไม่ไปทะเลาะกับใครด้วย ข้อ5ข้อนี้หลายๆคนลืมครับคิดว่าจะเปิดใจเขาได้คิดว่าจะซื้อใจเขาได้ข้อ5คือ ระหว่างที่หาที่ดินสำหรับมือใหม่ทุกๆคนยังไม่ต้องเปย์ ยังไม่ต้องเป็นสายเปย์ <laughs> ยังไม่ต้องจ่ายยังไม่ต้องเขาเรียกว่ายังไม่ต้องเป็นเสียใหญ่อะไรขนาดนั้นคืออะไรบางคนไง เราจะต้องสร้าง connection เราจะต้องรู้จักคนในพื้นที่จะต้องรู้จักผอ.ช่างรู้จักผอ.รังวัดรู้จักเจ้าพนักงานที่ดินรู้จักนายกรู้จักรองต่างๆโอ้โหเยอะแยะมากมายเกิดอะไรขึ้นครับ พาเขาไปเลี้ยงสิครับ พาเขาไปเลี้ยงเอาอกเอาใจเขาซื้อของให้เขาเยอะแยะมากมาย มีครับ ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นในจุดนี้ และณวันนี้ผมเดินทางมาถึงเฟส 7แล้วนะครับผมก็ เรียกว่าเราไม่ได้ไปพาเขาไปเลี้ยงพาอะไรไปเลยนะไม่มีภาพอย่างนั้นเลยนะเจอกันทักทายกัน ถ้าจะเขาเรียกว่าถ้าจะให้เป็นให้ลักษณะของการกุศลของการทำบุญหน้ากากพวก หน้ากากอนามัยพวกเจลพวกอะไรพวกนี้ในสถานการณ์อย่างนี้เหมาะสมกว่า แต่ปีใหม่ก็ทักทายกระเช้าหวัดสวัสดีเป็นเรื่องปกติแต่บอกว่านายกครับ ท่านปลัดครับผอ.ครับตอนนี้ผมอยู่ร้านอาหารจัดสั่งหนักจัดเต็มไว้รอแล้ว ไม่มีภาพนั้นเลย ไม่มีภาพนั้นจริงๆโอเคไหมครับโดยเฉพาะสำหรับการเริ่มต้นสำหรับระหว่างการหาที่ดิน ระหว่างหาที่ดินเนี่ยบางคนคิดว่าจะต้อง สร้าง connection งานจะได้ราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างจัดไปมื้อละ 5,000 มื้อละ 3,000 โอ้โหไปไปมาคุณเป็นคน train ให้เขาเองนะ กลายเป็นว่าคุณเป็นคน train เขาเองห้าม สายเปย์ไม่ต้องครับ พอดีมีทีมงานที่น่ารักเรามารออยู่ <laughs> นะครับมีงานนิดหน่อยวันนี้5สิ่ง ที่ยังไม่ต้องทำระหว่างหาที่ดิน โฟกัสในเรื่องของเงินและก็ save ได้เยอะมากๆทำให้ทีมงานเราเห็นภาพจริงๆห้ามหลงลืมถ้าจุดไหนที่เรายังไม่ชัดเจนยังไม่รู้ว่าจะต้องไปยังไงต่อปรึกษาหารือกัน โอเคไหมครับ แล้วเราจะรู้และเราจะบริหารเงินได้อย่างเกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุดทุนที่เรามีอยู่อย่างจำกัดหรือว่าทุนที่เราไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมทุนต้องเอามาสร้างบ้านจริงๆห้ามไปเสียกับเรื่องไร้สาระต่างๆนานาโดยที่ไม่จำเป็นขอเป็นกำลังใจให้ท่านเจ้าของโครงการทุกๆคนนะครับมีความสุขในการเดินทางเช้านี้ และนะครับเสพสื่อที่ดี นะครับมีมุมมองที่ดี มองเห็นสิ่งที่ตัวเองมีเป็นกำลังใจให้กับตัวเองสร้างแรงบันดาลใจกับตัวเอง อะไรที่ไม่ดีแคนเซิลมันผ่านไป ขอบคุณทุกๆวันของการใช้ชีวิต อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้ เรื่องเงินเป็นเรื่องที่ท่านเจ้าของโครงการจะต้องบริหารเองเก่งเองสำคัญเช้านี้ที่ผมพูดแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย